ลมพัด ตำโพก็ถึงเขตเมือง
แฟนๆหมอลำซิ่งฟังทางนี้ บัวผันถังโสและสีจันทร์วีสี มากันแบบเดียวๆแต่ฟิวขาดใจกับ4ชุดใหม่ใช้ไลกว่าเดิม สุดยอดหมอลำซิ่ง รวมเพลงดังมันทุกเพลงชุดที่1โดยหมอลำซิ่งตัวแม่ บัวผันถังโสคนเดียวยกชุด
อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอเฮาอยู่นี่มันมากักอีหลีมาบอกพี่มีนักร้อง
ตามมาติดๆชนิดที่เรียกว่ายอมกันไม่ได้ สุดยอดหมอลำซิ่งรวมเพลงดังมันทุกเพลงชุดที่2โดยหมอลำซิ่งตัวพ่อสีจันทร์วีสีคนเดียวยกชุด
เดือนหกฝนตกใหม่ๆ ปลาก็ใหญ่คือทอดปลาเค็ง
สุดยอดหมอลำซิ่งรวมเพลงดังมันทุกเพลงชุดที่3โดยหมอลำซิ่งตัวแม่บัวผันถังโสเดียวอีกสักชุด
สาวผู้เผลออาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ
และปิดท้ายด้วยสุดยอดหมอลำซิ่งรวมเพลงดังมันทุกเพลงชุดที่4หมอลำซิ่งตัวพ่ออย่างสีจันทร์วีสีมีดีมาโชว์เพียบ
เห็นใจคนหลายเมีย
เจ้าพ่อเจ้าแม่หมอลำซิ่งจัดกันมาเต็มขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วมีจำหน่ายแล้วในรูปแบบ VCD และ DVD โดยท็อปไลน์ไดมอนด์อยู่แล้วสนับสนุนโดย
กาแฟเช็คอิน กินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะ
โหลดเพลงรอสายและลิงโทน กดดอกจัน 4985 เหมาเดือนละ 29 บาทเท่านั้น
ที่รักช้าอย่าเพิ่งน้อยใจ